อาจารย์ครับถ้าฝ่ายชายมาขอมะฮัรคืนจากฝ่ายหญิงได้หรือไม่ หมดทุนละไม่เหลือทุนละ ขอบังคืนนะ
เออมหัดเนี่ยจะทำความเข้าใจใน
ครับ
ถ้อยคำว่ามหัดซะก่อนเพราะว่า บางคนมาแปลว่า
ค่าน้ำนม
สินสอด
ครับ
ค่าน้ำนมค่าอะไรเวลาที่จะนิกะห์เนี่ยนะ ในบ้านในเมืองเราเนี่ยคนที่เป็นเจ้าบ่าวเนี่ยโอ้โห หลายขั้นเหลือเกิน คือมหัดนี่ที่นิยมกันในบ้านเราก็คือมีเงินและก็ทอง
ครับ
เอาเงินกี่บาทเอาทองกี่บาท ใช่ไหม
ใช่
เขาเขานิยมเงินเป็นอย่างนั้น นอกจากมีเงินมีทอง ที่เรียกกันแล้วเนี่ย ก็ยังมี ค่าน้ำนม
ค่าเลี้ยงดู
ค่าเลี้ยงดู บางที่ก็มีค่าทำบุญ
ครับผมค่าจัดงานนะนะ
ค่าจัดงานค่าทำบุญโอ้โห คือเวลาจะนิกาเนี่ยอย่าไปคิดถึงค่ามหัดที่เขาจะเรียกอย่างเดียวต้องคิดเผื่อด้วยว่า จะค่าทำบุญอีกเท่าไหร่ค่าอะไรอีกเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็โยนให้รับหมดใช่ไหม
ครับ
อืมแต่นี้ที่คนบ้านเราเข้าใจว่ามหัด เป็นค่าสินสอด สินสอดทองมั่นนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ในความหมายที่คนบ้านเราได้สื่อกัน มหัดไม่ใช่ไม่ใช่สินสอดมหัดไม่ใช่ค่าน้ำนมมหัดไม่ใช่เงินทำบุญมหัดแต่เป็นทรัพย์ที่ ฝ่ายชายมอบให้แก่ฝ่ายหญิง
มอบให้ฝ่ายหญิงครับ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของฝ่ายหญิงโดยเฉพาะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับวลีผู้ปกครองแม้กระทั่งคนที่เป็นสามี อาจารย์อาจารย์อามีนตอนนิกะ
ครับ
ก็จ่ายมหัด
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้ว อืมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอาจารย์อามีนไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ข้องแวะยุ่งเกี่ยวนะนี่ถือเป็นทรัพย์ส่วนตัวของเขา
ครับ คือจะไป ยักยอกมาจะไปหยิบมาเนี่ยไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้คือเป็นทรัพย์ส่วนตัว ตอนนี้อย่างคนบ้านเราเวลาจะนิกะ จะนิกะสักทีเนี่ยมันมีมหัดที่ ปล่อยข่าวเป็นวงนอก
มหัดจริงกับมหัดปลอม
มหัดหลอกมีสามเด้งไง คือ ว่าปล่อยข่าวไปว่าขอกันเท่านั้น
ครับ
อ่าไอ้นี่กันเท่านี้
อย่างละยี่สิบเลยเงินยี่สิบทองยี่สิบ
เออเพื่อเพื่อให้ดูสาวโอ้โหบ้านนี้ได้ลูกเขยจังอะไรเนี่ยดูมีหน้ามีตาหน่อย
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเรียกกันเท่าไหร่ สามหมื่นทองสองบาท แต่เวลาปล่อยข่าวไปอย่างละสิบ
ครับ อย่างละสิบอย่างละยี่สิบ
เออ
แล้วก็ตอนนี้กะ
พอตอนนี้กาจริงมาเอ่ยค่ามหัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเอาตกลงเอาเอาเด้งไหนกันล่ะเนี่ย
อ่า
สามสามเด้งเลยเนี่ย
อ่าถ้าถามเด้งเอาตอนจะขอคืนจะขอคืนอันไหน
อืม เออก็นั่นน่ะสิ อ้าว อันไหนล่ะใช้อันไหนเป็นมะฮัรล่ะ
พอตอนแต่งบอกว่าร้อยยี่สิบห้า
เออ เออชักชักชักหัวไวละหัวไวละตอนตอนแต่ง
ตอนแต่ง
บอกร้อยยี่สิบห้าป่ะ
ของผมนะผมผมไม่ได้บอก
อ่า คือเท่าไหร่ก็คือ
ครับ
ที่ตกลงกัน เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
เท่านั้น
อืมตอนนี้ไอ้ตอนแต่งนี่บอกว่าร้อยยี่สิบห้า เวลามีปัญหาน่ะก็จะเอาครึ่งหนึ่งก็เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ครับ
จะเอาทั้งหมดก็แค่ร้อยยี่สิบห้าเอาเอาไป
แต่เขาไม่ยอมเอาเท่านี้หรอก
จริงๆแล้ว มันเป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายหญิงโดย โดยเฉพาะที่ใครก็ไป
ครับผม
ละลาบละล้วงไม่ได้ อืม
แล้วถ้าขอ
ขอเนี่ยไม่ใช่เหตุของการที่จะต้องแยกกันหรือหย่ากันใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อืมถ้าอย่างนี้เนี่ยมันมีวิธีมันต้องให้บอกด้วยเหรอ ฮะ ก็คนก็คนนอนคุยอ่ะไม่ใช่คนนั่งคุย
คือรู้ๆกันอยู่ ครับ
ใช่ไหมล่ะ นอนคุยกันเนี่ยสะกิดคุยกันสองสามคำเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วเอา บางบางเอามาฮัดฉันไปลงทุนก็ได้เอาไป พอเห็นบางก็ หัวหกก้นขวิดแล้วรายได้มันก็ไม่เพิ่มสักทีเอา ภรรยาก็มีมหัดซึ่งเป็นทรัพย์ส่วนตัวอยู่เอาบางเอามหัดฉันไปถ้าในกรณีที่ฝ่ายหญิงเขายินยอม
ครับผม ครับ
เขาให้ อย่างนั้นไม่เป็นไรเอาได้ แต่ถ้าเขา ห้ามแตะ ห้ามนั่นคือเป็นสิทธิ์ของเขาเราก็ไม่สามารถที่จะไปแตะได้
คือครูบังคับกันไม่ได้
อืม พ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์จะไป ไปไปเอา
จะไปยุ่ง ครับ
นอกจาก ผู้หญิงจะจะจะให้
จะให้เอง
จะยินยอมจะให้แต่เขาไม่ยินยอมเขาไม่ให้ไม่ได้
แต่อัน
มันเอาคืนในกรณีไหน นี่ในกรณีที่ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีปัญหาก็อย่างที่อาจารย์บอกคือคนนอนคุยเนี่ย
คือคือท่านถ้าในกรณีที่ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือต้องการหย่าร้างกันเนี่ย
ครับ
ก็ก็ยืม ยืมแต่ไม่ใช้ไง
คือมีวิธีในการพูด
อืม
ครับ
ไม่รู้เลยแต่ละคนเขาก็มีวิธี คุยของเขากันเองอะนะ
ครับ
อืมไม่รู้นะ
แต่ถ้าจะเกิดจะมาขอดื้อๆเลยจะมีปัญหานี่จะขอคืนได้ไหม
ถ้าในกรณีที่เกิดเหตุ ที่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ พออยู่ด้วยกันไม่ได้นี่ทำไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหญิงชายคู่นี้มีอะไรกันหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรกันเนี่ยนะ มหัดเนี่ยหารไปคนละครึ่ง อย่างที่บอกว่าร้อยยี่สิบห้าเอาไปคนละครึ่ง
เจ็ดสิบห้า
อืม ถ้ายังไม่ได้มีอะไรกันเอาไปคนละครึ่ง
ครับ
แต่ถ้ามีอะไรกันเรียบร้อยไปแล้วอันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายหญิงทั้งหมด
ครับ อ๋อถ้าเกิดยังไม่หลับนอน
อืม
ก็คือได้แค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
แต่ถ้าเกิดหลับนอนไปแล้วนี่ไม่ได้อะไรเลย
เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเต็มเต็มร้อยร้อยทั้งร้อย
ครับผม
ร้อยยี่สิบห้าก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาร้อยยี่สิบห้า
เออ ถ้าเกิดไม่เลิกกันก็บอกวิธีไปแล้วแต่ถ้าเกิด จะเลิกกันจะขอมหัดคืนก็อย่างที่บอก
อืม มันมีหะดีษเขาเรียกหะดีษหะดีกะห์ ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีมีปัญหา ในการใช้ชีวิตคู่
ครับ
ผู้หญิงต้องการที่จะ อะไรเลิกต้องการไม่ต้องการที่จะอยู่ด้วยกันตอนนี้ตอนนิกาเนี่ยมหัดก็คือสวนอินทผลัม
ครับ
เป็นมหัด ใช่ไหม ตอนนี้เวลาที่ ต้องการผู้หญิงต้องการที่จะ ขาดจากการเป็นสามีภรรยา
ครับผม
ก็คืน สวนอินทผลัมที่เป็นมหัดอันนี้ให้แก่
คืนให้หมดเลย
ให้แก่ฝ่ายชาย
ครับก็อย่างนี้เรียกว่ากรณีซื้อหย่าหรือเปล่า
อ่าใช่
ครับ ก็ถ้าแบบนี้ก็ก็อีกกรณีหนึ่ง
นะท่านในคืนคืนมหัดในกรณีในเหตุอย่างนี้
ครับ
ไป
ก็คือไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
อ่า แต่ที่ถามเนี่ยไม่ไม่ที่ถามมาเนี่ยมันเป็นเหตุของ
ฝ่ายชายครับผมจะเอาค่ามหัดของที่ฝ่ายหญิง
ผู้ชายจะไปเอา จะ ผู้ชายจะไปเอาคืน